ทุกๆท่านไปแล้วนะคะ
สมกับที่เราบอกว่าสวยลั่นไปทำงามล้ำเทียนภาษาเทียนภาษาอุบลราชธานีเป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน และก็วันนี้ยังคงอยู่และจะอยู่ต่อไปภายใต้ความร่วมมือภายใต้องค์ประกอบในการจัดงานอย่างครบถ้วน
ท่านวิรุธวิชัยบุญค่ะ และก็ผู้ที่อำนวยการแสดงนะคะท่านสมเจตเต็งมงคลปลัดจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ ก็ผ่านพ้นทุกสายตาไปแล้วนะคะตอนนี้สำหรับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะกับทุกขบวนเทียนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึงเวลานี้นะคะ สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีคิดว่าทุกคนคงจะเต็มอิ่มนะคะกับสิ่งที่ทางสวทอุบลราชธานีนะคะพยายามที่จะถ่ายทอดความยิ่งใหญ่แล้วก็งดงามตระการตาของขบวนเทียนนะคะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะ
ครับ
เอ็น ที นะคะที่สนับสนุนสัญญาณอินเทอร์เน็ตในการถ่ายทอดสดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีขอบคุณ ดี แอนด์ เจ ผ้ายืดนะคะเสื้อสวยๆสำหรับทีมงานนะคะแล้วก็เมื่อตอนต้นรายการก็ เอ ไอ เอส นะคะนำน้ำดื่มมาให้กับพวกเราแล้วก็อีกหลายหน่วยงานที่เราไม่ได้เอ่ยถึงตรงนี้นะคะขอบคุณที่ทำให้กิจกรรมของงานวันนี้นะคะผ่านพ้นไปด้วยดี ทีมงานถ่ายทอดเสียงเรายังเจอกันอีกหนึ่งช่วงค่ะอาจารย์ช่วงเย็นนะคะตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
น่าสนใจว่าเราจะรู้ผลประกวดต้นเทียน
จะมาปลื้มใจกับช่างทำเทียนที่ได้รางวัลและคุ้มวัดต่างๆที่ได้รางวัลกันรวมถึงการแสดงแห่เทียนภาคกลางคืนอีกด้วย
ร่วมชื่นชม ชื่นชม ช่างทำเทียน น่าสนใจอย่างยิ่งน่าติดตามชมการแสดงภาคกลางคืน
ค่ะ
เย็นนี้บริเวณหน้าวัดศรีวรนาราม
ใช่ค่ะรับชมกันได้อีกหนึ่งช่วงนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะทีมงานถ่ายทอดเสียงสวทอุบลราชธานีนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการคำยืนวงชาลีนะคะและทีมถ่ายทอดเสียง
ครับ ครับ
ทุกๆคนนะคะวันนี้ก็คงจะต้องลาไปก่อนสำหรับช่วงนี้ช่วงของขบวนแห่เทียนนะคะดิฉันศสุดาโคตรพัฒน์และ
ครับ ครับ ครับจิรวัฒน์สว่างวงศ์ครับทีมงานหลายๆคนก็
ค่ะ ก็ลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้
ครับ